นักเตะเยาวชน สิบเก้า ปีทีมชาติไทยซึ่งไม่มีโปรแกรมฝึกซ้อมก่อนตัดสินแชมป์อาเซียน ยู สิบเก้า กับเวียดนาม เดินทางมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระธาตุหลวงเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนลงสนามครับ โดยโปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี แข่งขันวันเว้นวัน โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิด หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย จึงให้นักเตะพักผ่อนเต็มที่โดยไม่มีการซ้อม เพื่อให้ร่างกายสมบูรณ์ที่สุดก่อนตัดสินแชมป์กับเวียดนาม นอกจากนั้นยังเสริมด้านจิตใจด้วยการพามาที่วัดพระธาตุหลวงในกรุงเวียงจันทร์ โดยนักเตะและสตาฟโค้ชมีการจุดธูปเทียน ถือดอกไม้เดินวนขวารอบพระเจดีย์โลกาจุลามณี หรือพระธาตุหลวงสามรอบ ตามหลักการทำประทักษิณรอบปูชนียสถาน แต่มีนักเตะส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ร่วมด้วย เนื่องจากนับถือศาสนาคริสต์และอิสลาม ก่อนที่ทุกคนจะขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองลาว ดลบันดาลให้ไทยคว้าแชมป์อาเซียน ยู สิบเก้า สมัยที่สี่ ต่อจากปี สองพันสอง สองพันเก้า และ สองพันสิบสาม ซึ่งหากทำได้จะเป็นสถิติคว้าแชมป์สูงสุดเพียงผู้เดียวเหนือออสเตรเลีย
ก็ขอให้แบบพรุ่งนี้มีชัยชนะครับแล้วก็แบบให้ได้แชมป์ครับ ส่วนดาวซัลโวก็แบบไม่ได้เท่าไหร่ครับมันเป็นจังหวะของฟุตบอลแหละครับแบบถ้าทำได้ก็ต้องทำถ้าเราจังหวะเพื่อนดีกว่าก็ต้องให้เพื่อนแหละครับก็มั่นใจครับแล้วแบบเพื่อนๆก็กำลังมั่นใจแบบกำลังฟอร์มกำลังดีกันทุกคนเลยครับแบบช่วยกันเล่นก็ผมว่าน่าจะ ชนะได้แหละครับ
ส่วนวันนี้ก็เป็นวันเกิดครบอายุ สิบเจ็ด ปีของแบ็กซ้ายอดิศักดิ์นารัตโท ซึ่งเจ้ามินก็อยากคว้าแชมป์เป็นของขวัญวันเกิด และเป็นของขวัญให้คนไทยทั้งประเทศ
ก็ขอพรเรื่องไอ้ชัยชนะมาให้ครับ ก็อยากคว้าแชมป์เป็นถ้วยรางวัลครับ เป็นถ้วยแชมป์ เป็นของขวัญให้ประเทศไทยด้วยครับ เป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดในชีวิตเลยครับ เป็นครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ ก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ชนะได้แน่นอน
ขณะที่โค้ชจุนตั้งใจนำแชมป์กลับไปฝากคุณยายที่เพิ่งเสียเมื่อสัปดาห์ก่อน ซึ่งเขาติดภารกิจอยู่ที่นี่จนไม่มีโอกาสไปร่วมงานศพของคุณยายที่สนิทกับเขามาก และเคยไปเชียร์โค้ชจุนสมัยเป็นผู้เล่น ส่วนความพร้อมของทีมไม่มีนักเตะบาดเจ็บ และได้ศึกษาจุดอ่อนจุดแข็งของเวียดนามมาแล้ว โดยนักเตะที่ต้องระวังคือโฮมินดี ที่เล่นสไตล์เดียวกับชนาธิปสงกระสิน ขณะที่ฮาดุกชิน ผู้นำดาวซัลโวของรายการที่ยิงไปแล้ว ห้า ประตู เป็นแค่ตัวจบสกอร์จังหวะสุดท้าย หากประกบดีๆก็น่าจะรับมือได้ เชื่อว่าจะชนะในเวลา เก้าสิบ นาที แต่หากเสมอก็เตรียมแผนสำหรับโดนจุดโทษตัดสินไว้แล้ว อย่าลืมส่งกำลังใจให้ทีมชาติไทย คว้าแชมป์อาเซียน ยู สิบเก้า ในวันนี้ เวลา สิบเก้า นาฬิกา ชัชวาล กมลไมตรีจิต ข่าว thairathtv รายงานจากกรุงเวียงจันทร์ สปป.ลาว